เป็นยังไงไปดูกันเฮีย และนี่คือ Toyota Yaris ที่มีเครื่องขนาดเล็ก หนึ่งจุดสอง Eco Car ประหยัดน้ำมัน และนี่จะเป็นรถที่ผมรักมากที่สุด เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น โล โตโยต้าเฮ้ย Toyota Yaris ปี สองพันสิบแปด ครับ เลขไมล์ สี่หมื่น กิโล โอ้เฮียสวัสดีครับ Toyota Yaris คันนี้ครับ มีเครื่องยนต์ที่ หนึ่งจุดสอง Eco Car ห้า ประตู ประหยัดน้ำมันแบบสุดๆครับ ไปดูภายรอบตัวรถกันดีกว่าครับ ตัวรถนะครับ มีสีแดงฉ่ำๆเป็นสีเดิมๆแบบนี้เลยนะ Toyota Yaris ตัวนี้เป็นรุ่นตัว E นะครับ ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นที่ให้ความเพียบพร้อมนะครับ ในเรื่องความประหยัดน้ำมัน รถอเนกประสงค์ บรรทุกพงบรรทุกผัก บรรทุกใครก็ได้ไปเที่ยวที่ไหนไปได้หมดเลย ไปดูภายในกันดูครับ ไปเลย มาดูภายในตัวรถกันดีกว่าครับ โอ้โห นี่เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ ที่ยังมีความ พรีเมียมนะครับ คอนโซลทุกอย่างเดิมๆ สวยๆ เดิมๆ หมดเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิทยุเอ่ยนะครับ การปรับแอร์ต่างๆ เนี่ย ความทันสมัยเขายังมีนะครับ เป็นเกียร์แบบออโต้ครับ เบนซิน หนึ่งจุดสอง Eco Car ประหยัดน้ำมันเลยนะ นี่มีเบรกมือแบบนี้ให้ด้วยนะครับ ใครอยาก drift แบบไป drift ได้เลย แต่แนะนำนะครับ อย่าทำดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ ฝั่งคนขับบอกเลยว่านั่งสบายนะครับ นี่มาดูใกล้ๆนี่ซูมดูใกล้ๆเลย เบาะผ้า นุ่มนะครับ นุ่มมากเลยนะอ่านะฮะแล้วมาดูในส่วนของพวงมาลัยครับ พวงมาลัยเนี่ยโหเจ้าของเดิมเนี่ย ผมว่า เขาน่าจะจับขับประมาณนี้ฮะเวลาขับรถ ซึ่งซึ่งพวงมาลัยเขาสะอาดสะอ้านและยังดูใหม่เอี่ยมใหม่กริบแบบนี้เลยนะฮะเลขไมล์มันแค่สี่หมื่นโลเพื่อนกุญแจมีมาให้สองดอกครับ เป็นรถขวัญใจวัยรุ่นอีกคันหนึ่งครับ legroom ด้านหลังและ headroom เนี่ยมีความกว้างนะครับ สบายขามากเลยเนี่ยความกว้างของขานี่เยอะมากนะฮะส่วนหัวเนี่ยนะฮะก็มีความกว้างนะครับประมาณหนึ่งมือ เป็นรถอีโคคาร์ที่นั่งสบายและก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ภายในเบาะด้านหลังเป็นเบาะผ้าเช่นกันครับ คือมันดีนะครับแอร์เย็นๆมาให้คือแจ๋วเลยด้านหลังเก็บของเป็นยังไงไปดูกันครับเฮ้ยยังไม่หมดแค่นี้เขามีลำโพงครับ มาให้รอบตัวรถเลยโซนหน้าโซนหลังมีมาให้เปิดเพลงดงเพลงแดนเนี่ยมันกันกระจายเลยครับ ไปดูด้านหลังกันดีกว่า Toyota Yaris ตัวนี้เป็นตัว E ครับ ปี สองพันสิบแปด ด้านท้ายเป็นแบบนี้ฮะ สาม สอง หนึ่ง นี่ ด้านในกว้างขวางเลยนะครับเอ้ยกว้างขวางนะฮะนี่จะบอกว่าใส่อะไรได้บ้างนะครับหนึ่งเลยกระเป๋าเดินทาง ประมาณสามใบนะครับแตงโมเนี่ยได้ประมาณถึงห้าสิบลูกนะครับอ่าภายในด้านหลังมีล้ออะไหล่หรือเปล่าเวอร์ชันนี้ เดาได้เลยว่ามีฮะเปิดลงมาชาแวบแฮบโอ้โห ยางอะไหล่ ยางอะไหล่แทบไม่ได้แตะพื้นนะครับแต่มีการเช็คไม่มีการเสื่อมสภาพมาให้นะครับนี่รอยซีลต่างๆถึงรอยยางหรือน็อตต่างๆไม่มีการหมุนน็อตแม้แต่ตัวเดียวเลยนะฮะซึ่งเป็นรถเดิมๆเลยนะครับไฟท้ายนะครับสังเกตที่ไฟท้ายฮะไฟท้ายสวยๆแบบนี้เลยกริบๆเลยนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเม็ดทับทิมใช่ไหมฮะนับทิมสีแดงๆคือสวยวิบวับเลยนะมีเซ็นเซอร์มาให้โอ้โหเอาล่ะเอายังไงล่ะเซ็นเซอร์ถอยมีมาให้แจ๋วป่ะโอ้โหรถยาริสมีเซ็นเซอร์เพื่อนเออป่ะเดี๋ยวเราไปดูรอบๆตัวรถกันดีกว่าครับเป็นยังไงไปดูกันเฮีย และนี่คือ Toyota Yaris ที่มีเครื่องขนาดเล็ก หนึ่งจุดสอง Eco Car ประหยัดน้ำมันเครื่องสวยแบบนี้มาดูใกล้ๆเลยครับตากล้องนี่ฮะจะสังเกตว่าฝาครอบเครื่องครับเนียนกริบนะครับนี่เลยเนียนๆนะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่นะครับน็อตซีลต่างๆไม่มีการขันนะครับแล้วก็รวมไปถึงหนูกงหนูการสายไฟเนี่ยไม่มีเพราะเราเช็คมาให้อย่างดีแล้วครับเจ้าของเดิมเขาดูแลดีมากเลยนะครับอ่าใหม่กริบนะครับในส่วนนี้เลยนะนี่มาดูในส่วนของฝากระโปรงนะฮะ ฝากระโปรงนี้ก็ ใหม่กริบนะครับไม่มีการลักษณะของการพลิกคว่ำชนหนักหรือจมน้ำอะไรพวกนี้เลยนะ เช็คมาอย่างดีนะครับซื้อไปแล้วใช้ได้ทันทีปี สองพันสิบแปด ใหม่ขนาดนี้กับ Toyota Yaris มาเจอกันได้ที่ PP Auto Car สนนราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน